สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของทางด้านจามอแรนนะครับซูเปอร์สตาร์ของเมมฟิสกริซลี่ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นค่อนข้างข่าวร้ายเลยครับ เพราะว่าจามอแรนครับหลังจากที่ทีมเมมฟิสเนี่ยแพ้กับดัลลัสมาฟริกนะครับเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่ dunk ลูกสวยๆ จะไม่ dunk ลูกที่มันโหดๆแบบดุดันนะครับอีกต่อไปแล้วนะครับโอเคอาจจะได้เห็นการ dunk แบบปกติธรรมดา แต่ไอเรื่องแบบการแหกโซนเข้าไป dunk แล้วก็การ dunk อัดใส่คู่ต่อสู้เนี่ยก็จะไม่ทำแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงว่าจาบอกว่าจะไม่พยายามที่จะ dunk แล้วนะครับซึ่งจาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าบางทีหลายครั้งตอนที่คือเขากำลังจะขึ้น dunk แล้วคือเขารู้ว่าตัวเขาที่ควรจะได้ฟาวล์แต่กรรมการนี่คือเขาไม่เป่าให้นะครับแล้วพอ dunk เสร็จปั๊บเนี่ยเจ็บตัวฟรีนะครับแล้วก็แทบจะบาดเจ็บนะครับกรรมการก็ไม่นับบางลูกด้วยซ้ำทั้งนั้นที่เขาคิดว่ามันควรจะได้นะครับซึ่งเขาบอกว่าความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างเสียนะครับแล้วก็บางทีนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบาดเจ็บนะครับแล้วก็อ่วมทุกอย่างเลยนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเขาเริ่มกลับมาคิดแล้วครับว่ามันก็เป็น2แต้มเหมือนกันจากที่เขาเลือกที่จะ dunk กลายเป็นคือเขาอาจจะ layup สบายๆดีกว่านี้อีกนะครับซึ่งแน่นอนว่าในฤดูกาลเนี่ยจา dunk ไปเพียงแค่ 12 ลูกเท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่านะครับค่อนข้างน้อยซึ่งจาก็ได้บอกเพิ่มเติมครับบอกว่าไอ้การที่เขาทำอย่างนั้นนะครับแน่นอนว่าเขาก็อาจแฟนๆรู้สึกเหมือนประมาณว่าเสียดายนะครับแต่เขายังบอกนะครับบอกว่าทุกอย่างมันก็คือ2แต้มเหมือนกันเขาบอกว่าแม้แฟนๆจะโห่หรือจะอะไรก็ตามเขาไม่ได้แคร์แล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องรักษาตัวเองให้มันดีที่สุดเพราะตอนนี้ก็คือว่าเข้าสู่ในปีที่5ของการเล่นอาชีพแล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าการเล่นแบบภาคพื้นที่มันเสี่ยงบาดเจ็บเนี่ยเขาจะไม่ทำต่อไปแล้วนะครับเพราะเขากลัวว่ามันจะบาดเจ็บแล้วก็คือว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับแล้วเขาบอกว่าการ dunk เนี่ยมันไม่ใช่การที่โชว์ความเก่งกาจอะไรนักหนาแต่มันก็เป็น2แต้มเหมือนกันซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จาตัดสินใจครับซึ่งแน่นอนว่าปฏิกิริยาจากแฟนๆที่ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เขาบอกว่าบางแฟนๆบางคนในโซเชียลมีเดียก็ไม่ค่อยโอเคนะครับแต่จาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจอะไรพวกนี้นะครับซึ่งไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยซึ่งโค้ชก็บอกว่าโค้ชเขาเห็นด้วยนะครับบอกว่าไม่จำเป็นต้องเล่นเสี่ยงแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเพราะทุกอย่างก็คือ2แต้มเหมือนกันแหละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
15, 13, 14 back in front. LeBron turned the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.